โอ้ยเย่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 
ว่าไง TAMACOT มังคจิ Adventure ตอน น้ำตก
หนึ่ง สอง สาม ไปแล้วนะ
<laughs> ตามมาเลยสิ มังคจิ
ตามมาติดๆแล้วมาเคจิ
<laughs> มีอะไรหรอมังคจิ ทำไมหยุดวิ่งล่ะ
ก็มังโคจิได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันดังมากๆเลยนะเนี่ยเสียงดังสู้สู้สู้
<laughs> อ๋อ เสียงนี้เหรอ ก็เสียงของน้ำตกไงมังคจิ
น้ำตก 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 คืออะไรไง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  มังโคจิสงสัยว่าอะไรคือน้ำตก หรือว่าที่TAMACOTจะไม่มีน้ำตกนะ
น้ำตกก็คือที่ที่มีน้ำตกจากที่สูงๆลงมาข้างล่างแบบนี้ยังไงล่ะ
น้ำตก น้ำตก น้ำตกจากที่สูงสูง
ส่วนเสียงที่ดังๆ ก็เป็นเสียงของน้ำที่ตกลงมากระทบกัน
เสียงดังมากๆเลยมาเคจิ น้องๆคนไหนเคยได้ยินเสียงน้ำตกยกมือขึ้นหน่อยนะ <laughs>
น้ำตก หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า waterfall W A T E R F A L L waterfall
น้ำตก waterfall น้ำตก waterfall น้ำตก W A T E R F A L L waterfall เหมือนมากเลยมังโคจิ
Water แปลว่าน้ำ fall แปลว่าตกลงมา เอามารวมกันเลยกลายเป็น waterfall น้ำตก
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
น้ำตกเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญ ทำให้ป่ามีความชุ่มชื้น มีน้ำให้ต้นไม้ มีน้ำให้สัตว์ต่างๆได้ดื่มกิน และน้ำของน้ำตกก็ยังไปไหลรวมกับแหล่งน้ำอื่นๆ กลายเป็นแม่น้ำลำธารไหลลงไปที่อื่นๆ ให้ทุกคนได้มีน้ำใช้อีกด้วยนะ
โอ้โห น้ำตกเป็นนักเดินทางไกลเลยนะมาเคจิ
ใช่แล้ว น้ำของน้ำตกเดินทางไปได้ไกลมากๆ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลรักษาน้ำที่น้ำตกให้สะอาดกันนะ
<laughs> น้องๆ ก็ต้องช่วยดูแลน้ำตกกันด้วยนะ นั่นอะไรอ่ะมาเคจิ
น่าจะเป็นขยะที่คนเอามาทิ้งไว้ที่น้ำตก ไม่ดีเลย มังโคจิอย่าทำแบบนี้นะ
มังโคจิไม่มีทางทิ้งอะไรลงน้ำตกหรอกมาเคจิ เดี๋ยวมังโคจิจะไปเก็บขยะเอง อ้าว ขยะหายไปไหนแล้วล่ะ
มังโคจิต้องขึ้นไปข้างบนอีกหน่อย อ้าว ต้องลงมาข้างล่างแล้วมังโคจิ
อะไรคือขึ้นขึ้นลงลงอ่ะมาเคจิ
ขึ้นคือไปข้างบน ส่วนลงคือมาข้างล่าง
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ขึ้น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 
ฮึบฮึบฮึบขึ้นขึ้นขึ้น
ลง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 
ฮึบฮึบฮึบ ได้แล้วมาเคจินี่ไง
<laughs> ดีมากเลยมังโคจิ เอาขยะไปทิ้งกัน น้ำตกจะได้สะอาดเหมือนเดิม
ดีมากเลย มังโคจิ โหย ขึ้นขึ้นลงลงเหนื่อยจังเลยอะมาเคจิ วันเนี้ยมาเคจิพามังโคจิกลับบ้านหน่อยได้หรือเปล่านะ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 
ได้สิมังโคจิ
<laughs> ไว้มาน้ำตกกันอีกนะ มังโคจิ